ได้มากินก๋วยจั๊บญวน จะเจอฝา แล้วแกะออกมาเจอเส้น แล้วก็เครื่องปรุง ชั้นล่างเป็นอันที่ทำตัวทำน้ำร้อนนะคะ แกะออกมาก่อน ไปเทน้ำร้อนเลย เอ้ยเทน้ำ ไปเทน้ำได้เลย เส้นใส่
ปิดฝา
แล้วเดี๋ยวใส่เครื่องปรุง
แล้วก็รอก่อนนะ
ก็ผัก
เชื่อฉัน
แล้วก็กระเทียม เทน้ำ
แล้วอันนี้เก็บได้ไหม
ควันขึ้นมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราปิดฝากันจ้า แล้วเดี๋ยวรอ แปดถึงสิบ นาทีแล้วมากินกัน เราก็จะกินได้แล้วนะคะ อันนี้เราใส่หมูยอเพิ่มเข้าไป เย้ ควันขึ้นเลย